สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับ ปี 2011 นะครับ กับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮ้ยนั่นเอง Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะ มาเจอกับนักมวยปล้ำฝั่ง WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้ในเกมภาคนี้นะครับ เราก็จะให้มาเจอกันนะ ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับ 17 นาฬิกานะ มาวันนี้ครับเอาแมตช์การปล้ำเรียกว่ายักษ์ชนยักษ์เลยก็ว่าได้แล้วกันนะมา นี่ฮะ แมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำครับ Iron Man match นั่นเองนะ นี่ครับจากมินิแอคมินิโซตาส่งเข้าประกวด นี่ The Beast Incarnate Brock Lesnar นี่ Brock Lesnar ครับออกมาก่อนเลยนะ นี่มาเป็นเวอร์ชั่นพี่บล็อกชาวไร่ฮะ นี่วันนี้เฮ้ยมา นี่ปีศาจฮะปีศาจร้ายวันนี้ อยากจะมาตืบหกคน นี่ฮะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นี่ก็ไม่ได้ออกมาให้พวกเราได้ดูกันแหละ ก็คงคิดว่าน่าจะโผล่มาอีกทีก็นู่นเลยฮะ Royal Rumble ที่จะจัดกันที่ซาอุแน่ๆแล้วแหละสำหรับบร็อกเลสเนอร์นะ ก็รอดูกันได้ครับว่าบร็อกนะจะมีคิวเจอกับใครนะถ้าปล้ำ Royal Rumble 30 คนก็น่าจะมีเนื้อเรื่องต่อแน่ๆแล้วแหละนะ ก็ต้องรอดูกันครับบร็อกเลสเนอร์ฮะออกมาก่อนในแมตช์นี้ฮะ มาวันนี้ต้องมาเจอกับนี่เลยฮะ อีกหนึ่ง เรียกว่า monster แล้วกันนะในฝั่ง Top Dojo ฮะ Thailand Origin Pro Wrestling ฮะ ไม่ออกมาแล้ว จาก Exotic Kaiju ส่งเข้าประกวดคู มา ไม่คูมาโว้ยนี่เป็นไงล่ะฮะ เฮ้ยนี่มาแล้วเว้ยเฮ้ยนี่คูมะเว้ยเข้าใจเปล่าฮะ นี่ฮะแมตช์นี้เป็นแมตช์ monster ปะทะ monster ฮะ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ Iron Man แมตช์15 นาทีครั้งนี้นะฮะ ก็ฝากคลิปของเรากันไว้ด้วยครับ ช่องของเรานะ NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ฮะซีรีส์ของเราประตูต้องเฮ้ยครับ การเอานักมวยปล้ำไทยนะมาเจอกับนักมวยปล้ำต่างชาตินะไม่ว่าจะเป็น WWE AEW สมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำได้นะ เราก็จะให้มาเจอกันนะครับ แมตช์นี้จะเป็นอย่างไรพักสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันเลยดีกว่าครับ 15 นาที time limit สำหรับแมตช์นี้บร็อกเลสเนอร์เจอกับคุมะนั่นเองนะ หนึ่งคนก็ The Beast Incarnate ฮะ อีกคนนึงก็เรียกว่าจากไคจูนะ clan monster ปีศาจนะฮะ ต้องบอกว่ามาเจอกันนะ big ชน big ฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรนะแมตช์นี้นะครับ มาคุมะครับ ใส่เสื้อลายหมีนะ สีน้ำตาลฮะ เจอกับบร็อกเลสเนอร์นะ UFC ไม่แน่มาถึงก็ใส่ก่อนเลยฮะ ใส่ Ho Slam ลงไปโดยทางด้านของ คุมะ แต่ว่าก็โดน Power Slam กลับโดยบร็อกเลสเนอร์ โอ้โห บล็อกอัดทีเดียว โอ้ย signature ขึ้นเลยเหรอฮะ ยังไงบร็อกเลสเนอร์อ้ายคุมะบอกอย่าเพิ่งนะมานี่ดิบิด wrist lock ครับ บิดแล้วก็ทุบ โอ้ย ต่อยลงไปฮะ ก็อย่างที่บอกไปว่าบร็อกเลสเนอร์นี่ก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลยนะ พูดถึงว่านะฮะ ปล้ำแมตช์สุดท้ายก็นู่นฮะ Survivor Series War Game นะ ที่เรียกว่าพาทีมเอาชนะทางด้านของ นะโรมัน ดิอูโซโคดี้แล้วก็เซียมพังไปได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้ต่อเนื้อเรื่องกับใคร ตามข่าวก็จะบอกว่าน่าจะต้องเจอกับกุนเทอร์แล้วแหละนะฮะ ก็ต้องอุ้ย Banzai Drop ฮะเมื่อสักครู่นี้คุมะ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนคุมะเองก็เรียกว่าใน Top Dojo ตอนนี้ก็ยังไม่มีอีเวนต์อะไรประกาศเท่าไหร่นะครับก็อยู่ในช่วงพักนะ หลังจากที่ช่วงสิ้นปีนะฮะที่ผ่านมาก็มีอีเวนต์ใหญ่นะฮะสยามไฟเตอร์นะ ซึ่งคุมะเองก็ปล้ำ2วันติดนะฮะใน2วันติดนะ2แมตช์ด้วยกันนะ แมตช์แรก3เศร้าก็แพ้ทางด้านของอสุราไปนะ ส่วนแมตช์ที่ 2 ก็สามารถเอาชนะพีนัทไปได้นะครับสำหรับคุมะนะ ก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรมานี่ German suplex เลยละกันพา Suplex City Beach และจังหวะนี้คุมะโดน Suplex City อุ้ย German suplex 3ทีรวดฮะ แต่คุมะบอกหนีก่อนจ้า เฮ้ยบล็อกบอกมาดิเว้ยเฮ้ยยังไง ฮะคุมะบอกไม่มานี่เหวียงอัด turnbuckle ไปก่อน คุมะบอกคุมะเว้ยฮะคุมะเว้ยยังไง จังหวะนี้บร็อกเลสเนอร์บอกคุมะหรอฮะ ยังไงต่อย ไม่มีที่ว่างให้ผู้แพ้อย่างนายหรอกเข้าใจเปล่าเหวี่ยงมาหนึ่งเด้งบร็อกเลสเนอร์แต่ finishing move หมดไปแล้ว โอ้โห โดน power slam ลงไปครับ โดยทางด้านของบร็อกเลสเนอร์ ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่า Top Dojo ก็อยู่ในช่วงนะฮะน่าจะพักหลักครับนะ ก็รอดูกันต่อไปนะว่านะเนื้อเรื่องนะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ เพราะว่าเหมือนมีการมาของอสุรานะ นักมวยปล้ำหน้า นะนักมวยปล้ำใหม่นะครับจากค่ายท็อปโดโจนะก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร แต่จังหวะนี้ Follow Cash ลงไปเลยเฮ้ย โอ้โหคูมาของขึ้นเว้ยมาคูมาบอกเอาอีกสักทีหนึ่งสิมาเสียบ Follow Cash อีกสักทีหนึ่งครับรอบที่ 2 แต่บร็อกเลสเนอร์ก็ของขึ้นเหมือนกันเว้ยเฮ้ยบร็อกของขึ้นของขึ้นเหรอไม่เนี่ย clothesline ร่วงลงไป มานี่สิลากศพขึ้นมาโอ้โหต่างคนต่างของขึ้นนะเหวี่ยงมาหนึ่งเด้งบร็อกเลสเนอร์จับจึ๊บมาเสียบเข้าล็อกเลย พาไป F5 ครับ ยังไงจังหวะนี้บร็อกเลสเนอร์โอ้ยคูมาบอกใช้ skill หนีเฮ้ยบร็อกเลสเนอร์บอกนี่เป็นไงล่ะโชว์กล้ามใหญ่โชว์กล้ามปูเอา Follow Cash อีกสักทีหนึ่งครับโอ้โหรอบที่ 3 แล้วแต่ว่าบร็อกเลสเนอร์ก็ยังทนได้อยู่โอ้โหบล็อกบอกอะไรวะอยู่ดีๆกูก็โดนมานี่จับเสียบเข้าล็อกเอาโดน arm drag สวนลงไปก่อน คูมะโอ้โห เอาละสิโอ้โหสวนท่ากันไปสวนท่ากันมาฮะเมื่อสักครู่นี้โอ้โห เรียกว่ายังครับยังไม่มีใครยอมกันในช่วงนี้มานี่สิจับมาเหวียงมาก่อนเอาโดนเตะครับคูมะ แล้วจะโดน clothesline arm drag สวนครับโอ้โหบร็อกเลสเนอร์ โอ้ต้องบอกว่าสวนกันไปสวนกันมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ โอ้โหแมตช์มันๆซะเหลือเกินบร็อกเลสเนอร์บอกมาเน่เซมาเตรียมพาไป Suplex City อีกรอบหนึ่งแต่ว่า finishing ไอ signature ยังไม่มาฮะเมื่อสักครู่นี้จะจับไม่ได้แล้วคุมะหลบมาก่อน คุมะมานี่ซีเสียบเข้าล็อกมาหนึ่งทีจับโยกขึ้น body slam ลงไป อ้าวจับกดเลยละกันคุมะบอกอ้าวกดแล้วกรรมการ2 3ครับเอาคุมะเอาหนึ่งแต้มแรกไปก่อนแล้วคุมะบอกเฮ้ยเอาแต้มแรกก่อนละกันจังหวะนี้เอาเหวี่ยงบร็อกเลสเนอร์มาจับเจิบโดนโอ้ย clothesline STO ทุบอีกสักทีบร็อกเลสเนอร์ แต่ว่าบร็อกเลสเนอร์ก็โดนผลักไปโดยคุมะฮะ อดีตแชมป์ในส่วนของ WWE แชมป์นะฮะ แล้วก็ Universal ก็เคยได้นะสำหรับบร็อกเลสเนอร์นะฮะ UFC ก็เคยได้นะ รวมไปถึงในส่วนของ New Japan ก็เคยได้นะ IWAJ IWGP ก็เคยได้มาเหมือนกันนะสำหรับบร็อกเลสเนอร์นะฮะ เรียกว่าไปที่ไหนก็มีแต่ความสำเร็จฮะสำหรับบร็อกเลสเนอร์ผู้นี้มา F5 อีกสักทีนึงละกัน รอบที่ 4 แล้วยังไงแต่คูมะ คูมะมี skill หนีฮะโอ้โห เรียกว่าบร็อกเลสเนอร์ไม่มีทางจับกดได้แน่นอน มาเมื่อกี้ skill หนีอะไรนักหนาฮะบร็อกเลสเนอร์บอก มาดิดิมาขออาจให้มันนุ่มๆหน่อย จังหวะนี้คูมาบอกอย่าพึ่งนะ คือเราเคยดูบร็อกเลสเนอร์ที่แบบว่าเวอร์ชั่นที่ suplex บิ๊กโชว์เวทีพังกันไปบ้างแล้วแหละนะฮะ แต่ว่าคราวนี้นี่คือก็คงยากแล้วแหละมั้งนะ ที่เราจะได้เห็นช็อตเวทีพังนะ คืออารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยนานๆเก็บไว้ใช้ทีนึงนะ ช่วงหลังๆนี้แทบจะไม่ค่อยมีนักมวยปล้ำสายเฮฟวีเวทเท่าไหร่แล้วนะฮะ รอการมาของโอบาเฟมิเนี่ยแหละนะ แต่ว่าจังหวะนี้เราก็คงจะได้ดูแบบพวกกุนเทอร์เจอบล็อกอะไรกันไปก่อนนะโอมอสนี่โอ้โหเรียกว่าน่าจะยากแล้วแหละ โอ้ถ้า โอมอสนี่น่าจะไปอยู่ตามสมาคม AAA แล้วแหละนะ Triple A นะฮะ เรียกว่ายากอะกว่าจะนะไม่ได้มาอยู่ WWE ง่ายๆ แล้วเอ้ยคูมาบอกอะไร โอ้ยโดนต่อยคูมาอะไรล่ะโอ้โหเมื่อกี้เฮ้ยเหมือนจะยอมแพ้คูมาบอกจะยอมแพ้ไม่ใช่นะเฮ้ยแค่ยกมือยกไม้เฉยๆบล็อกเลสเนอร์บอกไม่ให้ใช้ finishing move สักทีนึงวะฮะ ขอกู pinfall หน่อยก็ไม่ได้คูมาบอกไม่ไม่เฮ้ยศักดิ์ศรี Exotic ไคจูมันบังตาเข้าใจเปล่ามานี่เด้ มานี่คูบหลังสักทีนึงครับ นะคูมะ เรียกว่าแมตช์นี้นะอาจจะไม่ได้อัดบล็อกเลสเนอร์ยับเยินขนาดนั้นนะบล็อกนี่อัดคูมะเยอะกว่านะฮะ แต่ว่าตอนนี้แต้มก็เป็นคูมะนำอยู่1แต้มตอนนี้ clothesline ลงไปบล็อกเลสเนอร์บอกมานี่ดิลากมากลางๆเวทีดีกว่า จับกดเลยไหมเอากดเลยละกันกรรมการรีบนับเร็วเข้า1 2ยังก่อนคูมะโอ้โหโดนตบหน้าไป2ทีคูมะตื่นเลย โอ้กรรมการโอ้โหพี่ไอ้นับยังไงเนี่ยตบหน้าใส่คูมะเต็มๆเลยเมื่อกี้ คูมะบอกอะไรวะเนี่ยโหเฮ้ยกรรมการตบเรียกสตินี่ว่าปะโถเอ้ยโดน power slam โดยบร็อกเลสเนอร์อีกครั้งหนึ่งฮะ แมตช์2ปีศาจเจอกันนะตอนนี้ฮะ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปบร็อกเลสเนอร์โดนอีกแล้ว เจอ German suplex โอ้โห พาทัวร์ Suplex City ยับเลยจังหวะนี้ฮะ Suplex City โอ้โห German suplex 3ตี3ที่ติดฮะบล็อกบอกอ้าวโดนคุมะเหวียงไปอัด turnbuckle กรรมการบอกโอ้ยพี่ก็ขยันเหวี่ยงมาโดนตรงผมจังเลยฮะ กรรมการเอ้าโดนเลยฮะ จังหวะนี้จับแบกเลยฮะ F5 ลงไปโอ้โหคุมะยังไงจังหวะนี้คุมะจะหนีเปล่าคุมะไม่หนีด้วยเว้ยเฮ้ย คุมะไม่มี skill หนีแล้วจังหวะนี้โหร่างกายแล้วโอ้ยร่างกายไม่ไหวแล้วตอนนี้บล็อกจับกดเลยไหมยังก่อนบล็อกเลสเนอร์โห คุมะไหลกระแทกสักหนึ่งทีสิมาใส่เลยละกันฮะมาโอ้โหขาติดเชือกซะอย่างนั้นฮะ Camel Clutch ฮะขาติดเชือกกรรมการ คูมาบอกต้องปล่อยก่อนฮะ แมตช์นี้นี่ก็เรียกว่า รอดูกันต่อไปฮะว่านะคูมาเองนะตอนนี้ก็ อยู่ใน Exotic Kaiju นะ ยังที่จะ เรียกว่าแชมป์เชิมบาร์แชมป์ยังไม่มีนะสำหรับในส่วนของ Exotic Kaiju นะหัวหน้าแก๊งก็ ตอนแรกก็เหมือนจะได้ชิงแชมป์แล้วไปไปมาๆฮะโดน ทางด้านของแบดคอมมานีจับตัวไว้ก่อนนะ ทำให้ก็เป็นปรินซ์เบนนี่นะที่เป็นแชมป์นะครับเอาชนะโกเลมไทยไปได้ในสยามไฟเตอร์ในวันที่ 2 นะ ก็รอดูเนื้อเรื่องกันต่อไปครับสำหรับในส่วนของ Exotic Kaiju นะว่านะวัสนาเองเนี่ยจะสามารถหาหนทางเอาแชมป์มาได้ไหมนะหรือว่าจะมีในเรื่องของนะ การเหมือนมีข่าวด้วยนะว่าจะมีการ check up นะ check up ในส่วนของ clan นะฮะก็รอดูกันต่อไปนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกไปนะทุกๆครั้งนะครับที่เราทำซีรีส์นี้นะก็ให้ติดตามนะวงการมวยปล้ำไทยสนับสนุนมวยปล้ำไทยกันเยอะๆไว้ด้วยละกันนะครับเมื่อกี้ F5 อีกดอกหนึ่งฮะบล็อกเลสเนอร์แต่คู่มาก็ยังทนได้อยู่อีกตอนนี้เหลืออีก5นาทีครับแมตช์นี้บล็อกเลสเนอร์คือโดนอัดยับยับเลยเฮ้ย จะ pinfall ก็ไม่ได้โอ้โหยังไงจังหวะนี้บล็อกเลสเนอร์ฟื้นตัวมาเอ้า วิ่งเอาวิ่งสะดุดล้มซะอย่างนั้นบล็อกเลสเนอร์บอกเหวียงไปเลยละกันอัด turnbuckle เอาจะปั๊มไม่ได้เจอมัน suplex คือแมตช์นี้นี่คือต้องบอกว่า ต้องยอมรับว่าบล็อกเลสเนอร์อัดยับอัดเยินฮะ จับมานี่ two hand แล้ว chokeslam ลงไปครับ มานี่ซีบล็อกโอ้โหบล็อกนี่อัดดักอัดหนักอัดยับอัดเยินเหลือเกินฮะจังหวะนี้มาใส่อีกแล้วเจอมัน suplex รอบที่2 German suplex รอบที่3โอ้โหพาทัวร์ Suplex City ฮะแต่ว่าโอ้โหคูมาก็ยังทนไหวอยู่ ยังทนได้อยู่อีกเหรอฮะมานี่สิจับแบกอีกครั้งหนึ่งฮะมาพาทัวร์F5 ลงมาโอ้โหบินฮะ โอ้เอาคูมาจะได้อ้าวโดนโกดสักทีกรรมการรีบนับ1 2 3ครับแต้มตีเสมอมา1-1แต้มครับ เหลืออีก3นาที50วิฮะบร็อกเลสเนอร์กับคูมานะ โอ้โหต้องบอกว่าแต้มตีเสมอมาแล้วของบร็อกครับตอนนี้อยู่ที่ว่าจะเอาแต้มชัยชนะมาได้ไหมนะหรือจะเป็นคูมาฮะที่พลิกล็อก ต้องรอดูกันต่อไปนี่แน่ต่อยสักทีเอาโดนต่อยครับ คูมะนี่แน่เอาต่อยไม่ได้อีกโดนเอายังไงบล็อกเลสเนอร์หันหน้ามาจ้าเอสิจ้าโดนอีกแล้วพาทัวร์อีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โหบล็อกนี่คือปล้ำเหมือนตัวจริงมากเลยนะอัดหนักอัดแหลกฮะโอ้โหแล้วพาทัวร์ Suplex City F5 เอาชนะไปได้ไหมแมตช์นี้ต้องรอดูการมาเสียบเข้าล็อกอีกครั้งฮะจังหวะนี้มา F5 โอ้โห คูมาบอกกู โอ้ยกูตัวแตกแล้วจังหวะนี้เอาโกดเลยกรรมการรีบนับเร็วเข้า1 สองสามครับเรียบร้อย2-1แต้มแล้ว โอ้เฮียหมีคุมะของเราครับตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้บร็อกเลสเนอร์กวาดยับอัดเยอะเหลือเกินโอ้โห โอ้อ้าวโกดอีกแล้วโอ้โหโดน spinebuster มาสักครู่นี้หนึ่งสองสามครับ3-1แต้มเลยโอ้โหเรียกว่า โอ้แต้มไหลเป็นน้ำเลยครับจังหวะนี้บร็อกเลสเนอร์ โอ้โหคุมะบอกโอ้ย ให้แต้มกูตีเสมอบ้างก็ได้นะมานี่ดิ มาล็อกคอหนึ่งทีจับเหวี่ยงออกไปนอกเวทีซะไปฮะ คุมะฮะมาเน่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาขอเวลาหายใจหน่อยบร็อกเลสเนอร์ฟื้นตัวมาอย่างไวฮะจังหวะนี้โอ้โหอ่ะมาขออีกครั้งหนึ่งฮะมาใส่เป็นอะไร slingshot โอ้โห เป็น flapjack ใส่เชือกนะเมื่อสักครู่นี้ฮะคุมะโดนแบบจังๆเลยเมื่อสักครู่นี้ มายังไงต่อ เหลือประมาณ2นาทีครับแมตช์นี้นะคุมะเองก็ต้องยอมรับกันตามตรงฮะในแมตช์นี้นี่คือโดนอัดยับมากเลยนะ โอ้โหอัดยับจนสงสาร จังหวะนี้มานี่นี่เนี่ยศอกกลับสักทีนึงครับทางด้านบร็อกเลสเนอร์นี่ต่อย แต่ก็อย่างว่าแหละฮะอดีตแชมป์ UFC นะ MMA นะฝั่งอเมริกานะครับของ นะบร็อกเลสเนอร์นะ เคยได้มาช่วงสักปี 2010 นะครับสำหรับบร็อกเลสเนอร์นะ โอ้โหต้องบอกว่าดีกรีนักกีฬานะสำหรับบร็อกนะ คือหายไป 2-3 เดือนเอ้ยไม่ใช่สิ 2-3 ปีด้วยซ้ำนะสำหรับบร็อกเลสเนอร์นะกลับมาก็โอ้โห ซัมเมอร์สแลมปีที่แล้วนะกลับมาก็มาอัดจอห์นซีน่านะแล้วก็มีแมตช์ที่หลายคนก็บอกว่าเป็นแมตช์อัปยศเหลือเกินนะกับทางด้านของเลสเซนพาลาซ่าจับ chokeslam เอ้ยโอ้โหคูมาบอกมาได้เวลาปิดฉากแล้วมานี่สิเสียบมา ฟอลโลแคสอีกสักทีหนึ่งฮะ เหลืออีก50วิแต่ว่าไม่ทันได้กดบร็อกเลสเนอร์ยังฟื้นตัวไว แมตช์นั้นก็ว่ากันว่าเป็นแมตช์อัปยศอีกแมตช์หนึ่งนะแล้วก็เป็น pay-per-view WrestlePalooza นะ pay-per-view แรกที่ให้ทางด้านของ ESPN นะฮะ แล้วก็แมตช์ค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยทีเดียวเชียวสำหรับหลายๆคนนะฮะ โอ้โหก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับบร็อกเลสเนอร์นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าบร็อกจะได้เจอกับกุนเทอร์ใน เรสเซิลเมเนียจริงๆนี่โหกุนเทอร์ต้องแบกแมตช์ คุณไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแมตช์มันจะประมาณไหนนะเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงคือกุนเทอร์นะกุนเทอร์ถึงแม้ว่าจะสร้างสรรค์แมตช์ได้ดีก็จริงนะแต่ว่าก็ เรียกว่าบร็อกเองก็ นะบร็อกนี่คือถ้าไม่ชอบใครมันก็ไม่นั่นเลยนะฮะอ้าวจังหวะนี้หมดเวลาครับเรียบร้อย โอ้โห เรียกว่าเรามาบ่นช่วงท้ายฮะ แต่ก็ไม่มีแต้ม ใดๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ หมดเวลา15นาทีครับผู้ชนะในแมตช์นี้ บร็อกเลสเนอร์ นี่ฮะบร็อกเลสเนอร์ครับคือผู้ชนะในแมตช์นี้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าอัดใส่คุมะยับตั้งแต่ต้นจนจบครับ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1 แต้มนะครับ นี่ครับบร็อกเลสเนอร์เว้ยนี่เป็นไงล่ะฮะเฮ้ยคุมะเหรอ นี่เป็นไงล่ะฮะ นี่ ดีใจที่ได้มาเจอกับแฟนๆมวยปล้ำไทยนะ นี่ครับบร็อกเลสเนอร์ครับเอาชนะคุมะไปได้ในแมตช์นี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับในส่วนของซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮยนะ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยครับมาเจอกับนักมวยปล้ำฝั่ง WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้ในเกมภาคนี้ เราก็จะให้มาเจอกันนะทุกวันพฤหัสครับ เวลา 17 นาฬิกาแบบนี้นะ ฝากกดติดตามกันได้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming ครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อยากดูนักมวยปล้ำไทยเจอกับนักมวยปล้ำต่างชาติคนไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันนะครับ ถ้าคนไหนที่พอหาทำ template ได้นะ เราก็จะทำให้ได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายนี้ฮะอย่างที่เราก็เน้นย้ำในทุกๆคลิปครับสำหรับซีรีส์นี้ก็คือ อย่าลืมฮะติดตามวงการมวยปล้ำไทย และสนับสนุนมวยปล้ำไทยกันเยอะๆด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็รอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้อากาศช่างหนาวซะเหลือเกินนะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ